ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime TV เริ่มต้น 49 บาทเท่านั้น
จาติกอุบลนะครับหรือว่าปออัมพลนครอุบลนะครับนายพลาทิพย์ทรัพย์เจริญ18 ปีจากบุรีรัมย์ หัวหน้าคณะ คุณอัครพลกักแก้ว แล้วก็มีปลัดอัมพลทองพุครับเป็นทั้งผู้จัดการแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจาติกอุบลครับชื่นชอบสันติภาพสิทธิ์อุบลนะครับนักชกดังเลย29 ครั้งชนะ25 แพ้3 เสมอ1 ครั้งครับ
เกมเดือดแน่นะครับเอาละครับเบียดเข้าไปขยับเข้าไป เล็กกว่านะครับเพชรชาบูโอ้รูปร่างดีเหลือเกินเพชรสายธารมีแข้งขวานำไปก่อนนะครับในนี่ก็ถือว่าอย่างคู่ขี้สูสีแล้วครับ
คู่นี้ก็อย่างที่พี่อาลีอย่างที่พี่บอลเรียนไปครับ คราวที่แล้วกินกันไม่ลงครับไม่ต้องฉีกคู่เลยครับ ต้นๆก็พยายามเล็งครับเอาเจาะล่างเจาะล่างมีเลี้ยวมีเลี้ยวเสียบคืนสิ คราวที่แล้วก็ชกกันน่ารักน่าหยิกทั้งคู่ครับ ทั้งเพชรสายธารเองแล้วก็เพชรชาบูครับ มาเห็นชื่อแล้วหิวเลยครับ น้องบอกว่าชอบกินชาบูครับเติมเพชรเข้าไปหน่อยอร่อยแน่ครับนี่ครับที่มาที่ไปครับเพชรชาบูครับ ถีบไว้ก่อนครับ
เจ็บจากแผลแตกเข็มละ500 บาท ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยทางบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และต้องขอบคุณครับท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดโอ้โหดู ว่าไม่มีใครยอมใครกันจริงๆครับคุณนี้
รู้ทางกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับเคยเสมอกันมานะครับไฟนี้ จะมั่นอกมั่นใจด้วยนะครับเพชรสายธารค่อยๆขยับเข้าไปรูปร่างก็ดูว่าจะได้สูงได้ลอยกว่านิดนึง แต่ว่าเพชรชาบูก็มีลูกเตะเจาะยางนี่ออกได้หนักๆนะครับ ดูว่าเพชรสายธารไปรับเยอะไม่ได้เหมือนกันนะครับลูกเตะเจาะยางเกมก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเกาเหลียนยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตพร้อมด้วยกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
เล็กกว่านะครับเพชรชาบูแต่พยายามจะเปิดเกมเดินเบียดเข้าหานะครับมีแข้งมีหมัดเพชรสายธารก็ต้อง ปล้ำในนะครับรูปร่างได้เปรียบอยู่แล้วแต่ว่าไปรับเยอะไม่ได้นะครับอาวุธของเพชรชาบูนี่เห็นแล้วนะครับมีหมัดสลับมีลูกเตะเจาะยางออกได้หนักๆโอ้จังหวะการล็อกการปล้ำ ดูนะครับก็ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่วงในยังตีกันไม่ได้ มาเริ่มกันใหม่นะครับ ขยับเข้าหาเดินช้าเพชรสายธารก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้โอ้โหแทงซ้ายเม็ดนี้สวยนะครับแล้วก็มีลูกขวางมาช่วยด้วยเอาเลยครับดูขวางอยู่เลยขวางแล้วแทงโอ้โหแทงไม่ยั้งเหมือนกันนะครับขวางได้
มาซ้ายตบไว้ก่อนครับ แล้วดูครับจังหวะวงใน จับไม่ตีกรรมการก็แยกมาครับเดินเข้าไปครับศอกดักไว้ครับโอ้ร่วงเลยครับศอกนี้ร่วงเลยครับ ก่อนหน้านี้โดนเสียบจึกแหลมๆด้วยนะครับในชุดก่อนหน้านี้แล้วศอกนี้ครับ นอนครับโอ้เหลือเชื่อครับคู่นี้คิดว่าจะหนังชีวิตนะเพราะคราวที่แล้วเขาเสมอกันมาครับ
โอ้โห มา ผิดคาดครับโอ้โหตอนแรกนึกว่าเกมจะยืดเยื้อดูครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime TV